ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวตั้มชาแนลนะครับเนาะมื้อนี้บ่าวตั้ม มีมาม่าเผ็ดมาตอนพี่ตอนน้องเนาะมื้อนี้คือ บ่ได้หยังหลายดอกมื้อนี้ เลิกงานค่ำครับเออ มามามาใส่กระเป๋าตั้มเนาะ สำหรับผู้เขาเมืองใหม่กดติดตามให้บ่าวตั้มนำเด้อ ผู้ใดยังบ่ทันได้ติดตามนั่น เขามาเบิ่งแล้วก็กดติดตามให้บ่าวตั้มแหน่ ผักกงผักแกมผักกงมีหยังหลายดอกมีแต่ ผักกาดหินครับ ผักกาดขาวนี่แหละ โอ้ยมาแสบๆกันโลด นี่ เสียงว่าตำกับสิขาดหายแน่นอนว่าตำบ่ค่อยสบายพี่น้องเอ้ย มันตับเป็นไข้ อากาศเปลี่ยนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว แซ่บอยู่พี่น้อง เอาคือเก่านะครับ ก่อนสิอำลาพาจากกันกับบ่าวตั้มก็ขอฝากคือเก่านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวตั้มนำเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ